นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทัศทิสาภาวนาพระวันตุเมทัศนิสา ปัญญาพระวันตุเมทะะัศนิสาปารมีพระวันตุเมทะะัศนิสาลาภพระ,ะวันตุเมทะะัศนิสาโชคมะนังพระวันตุเมทะะัศธิสาทะนะพระวันตุเมทะะัศธิสา มหาลภูพระวันตุเมทศทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทศทิสามหาชนังพระวันตุเมทศทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาลมีพามามะนัง พระวันตุเมโหตุทุกโศกโรคภัยวินัสสันตุเมทศทิสาภาวนาพระวันตุเมทศทิสาปัญญาพระวันตุเมทศทิสาปาระมีพระวันตุเม ทศะะทิสาลาภพระ,ะวันตุเมทศทิสาโชคะมะนางพระวันตุเมทศทิสาทะนะพระวันตุเมทศทิสามหาลโภูพระวันตุเมทศทิสามหาเศรษฐี พระวันตุเมทศทิสามหาชนังพระวันตุเมทศทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาลมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุทุกโศโรคภัย วิณสันตุเมทศทิสาภาวนาพระวันตุเมทศทิสาปัญญาพระวันตุเมทศทิสาปารมีพระวันตุเมทศทิสาลาภพระวันตุเมทศทิสา โชคะมะนังพระวันตุเมทสทิสาทนะพระวันตุเมทสทิสามหาละโภพระวันตุเมทสทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทสทิสามหาชานังพระวันตุเม ทศทิสาอาราธมานังพะวันตุเมลาภปาละมีพามามะนังพะวันตุเมโหตุทุกโศโรคภัยวินัสสันตุเมทศทิสาภาวนา พระวันตุเมทสะทิสาปัญญาพระวันตุเมทสะทิสาปารมีพระวันตุเมทสะทิสาลาภพระพวันตุเมทัศทิสาโชคะมะนังพระวันตุเมทสะทิสาะนะ พระวันตุเมทศทิสามหาลโภพระวันตุเมทศทิสามหาเศรษฐีพระวัตนตุเมทศทิสามหาชนังพระวันตุเมทศทิสาอาราธมานังพระวันตุเม ลาภปาละมีพามามะนังพะวันตุเมโหตุทุกโศกโรคภัยวินัสสันตุเมทะสัศทิสาภาวนาพะวันตุเมทะสัศทิสาปัญญาพะวันตุเม ทศทิสาปารมีพระวันตุเมทศทิสาลาภพระ,ะวันตุเมทศทิสาโชคะมะนางพระวันตุเมทศทิสาธนะพระวันตุเมทศทิสามหารูภพระวันตุเม ทะัศะทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทะัศะทิสามหาชนางพระวันตุเมทะัศะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาลมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุทุก โศโรคภัยวินัสสันตุเมทศทิสาภาวนาพระวันตุเมทศทิสาปัญญาพระวันตุเมทศทิสาปารมีพระวันตุเมทศทิสาลาภ พระวันตุเมทศทิสาโชคะมะนังพระวันตุเมทศทิสาธนะพระวันตุเมทศทิสามหาลโภพระพพวันตุเมทศทิสามหาเศรษฐีพระวันตุเมทศทิสา มหาชะนังพระวันตุเมทศทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาละมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุทุกโศกโรคภัยวินัสสันตุเม ทัศทิสาภาวนาพระวันตุเมทัทนิสาปัญญาพระวันตุเมทัศนิสาปาลมีพระวันตุเมทัศนิสาลาภะพระวันตุเมทัศทิสาโชคมะนังพระวันตุเม ทะทิสาทนะพะวันตุเมีทะทิสามหาลโภพระวันตุเมีทะทิสามหาเศรษฐีพะวันตุเมีทะทิสามหาชนาพระวันตุเมีทะทิสา อาลาธมานังพระวันตุเมลาะปาละมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุทุโกโศโลกภัยวินัสสันตุเมทะสักธิสาภาวนาพระวันตุเม ท anyway, ัศธิสาปัญญาพระวันตุเมทัศธิสาปาลมีพระวันตุเมทัศธิสาลาภะพระวันตุเมทัศทิสาโชคะมะนังพระวันตุเมทัศธิสาทะนะพระวันตุเม ทะ,ะทิสามหารโภูพระวันตุเมทะ,ะทิสามหาเศรษฐีพะวันตุเมทะ,ะทิสามหาชนังพะวันตุเมทะ,ะทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาลมี พามามะนังพระวันตุเมโหตุทุกโ,โกโรคภัยวินัสสันตุเมทศทิสาภาวะนาพระวันตุเมทศทิสาปัญญาพระวันตุเมทศทิสา ปารามีพระวันตุเมทศทิสาลาภะพระวันตุเมทศทิสาโชคะมะนังพระวันตุเมทศทิสาทนะพระวันตุเมทศทิสามหาลโหพระวันตุเมทศทิสา มหาเศรษฐีพระวันตุเมทัศทิสามหาชะนังพระวันตุเมทัศทิสาอาราธมานังพระวันตุเมลาภปาละมีพามามะนังพระวันตุเมโหตุทุกโศ โรคภัยวินัสสันตุเม